ขนุเตเวแม่ขนุเตเวขนมปลาอบแห้งเจ้เฉยอย่างเงี้ยอย่าเพื่อขนุติจ้าเวเฉ งาพ่อนี่มาเยอะ งาปีเกียว เฉมาขนุก็เตียเตเวนะ
บราวนี่
บราวนี่ก็เตียเตเจ้เฉขอใส่ล่ะ
สดก็ซอย
ขอใส่เตจ้าเตเวเจ้เฉขอใส่แค่เตียเวเล่ คือ
ขอสิ
ขอสีเล่า
อืม
เฉขอสีเจ้
ยำมียำมีเต้ยำมีเหลือ
ยามีเตียเตเจ้ยามีมีเหลือล่ะ
อืมมีเหลือ
มีเหลือเจ้ ยามีเหลือเตียเตเจ้าเครื่องเตเชเวนะ คือสุนี่ก็สอบคือเฮเวเล่ ยามีเหลือเตเวเจ้ชามาแหละ
ส้มขยะ
<laughs> สานาด แม่มาดาเลยจะป้าแค่เตียเวเล่เขาชามาจ้าเวเล่
กระดูกหมู
กระดูกหมูชอโอเล่โอโอเตตัวโอสจ้าลอเตตัว เล่ เราฉันนี่ก็บราวนี่เตียเตเจ้บราวนี่ หนูติเปื่อเวลา
อะไร
ติเปื่อละขนมบราวนี่
อ่าผู้ช่วยไง
ผู้ช่วยเย่เย่เตเวลา
ขาวกับไอ้น้ำตาลอ้อย
อาเย่เตเวเจ จุเลย โอ้บราวนี่เตก็อุกกะกะเจ สุจอเวลานี่เย่อะ ขามาขามาก็คือเวสุข้าสก็คือเวลา
สูตรคัสตาร์ด
อ๋อ
ตามสูตร
ขาแรกขาก็คือเวลาชอกคือละ สัชุกะก็คือละ
สาธุกับคือ
โอ้บราวนี่เตวิเจขนุเตวิเจ ฮันนี่เราแม่เรียขนุเตเวเรียขนุ ขนุเตเวจอขนมปาติเตหมูเตกาเวจอ เตกาเว กรอบกรอบ ที่คือบราวนี่ผสม แฮะ
แป้งอะไร
อืม
แป้งอยู่โต๊ะบนโต๊ะ
เหมือนกัน อืม อืม หนูโทรศัพท์กาลาไปแล้วเฟื่อติดปืนเนี่ย
วันนี้ร้านนี่ใช้อันใหม่เลย
เอามีอยู่เหรออ๋อไม่มีละเอออันใหม่
เอา Wi-Fi บ้านเนี่ยบราวนี่เตวิเจเล่นกับมาเตจอเฮ ป้าอยู่แต่ละเตีย โอ้คือป่ะ
หยิบอะไร
หยิบของไงหยิบของให้อันนี้นี่เดี๋ยวเอาอะไรบ้างบอกให้เฟิร์สหยิบให้
อะไรนะ
จ้าเราแม่ขนุติเช่แม่จ้าเราแม่จ้าเราแม่
ย่อเทชื่อตึ้งหมกคือ
หมู
อ่าผสม
ป้าบีเขาเอามาให้
ป้าบีมาเหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่ป้าป้าที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเขาชื่อป้าบี
คนไหน
ก็ที่เขาเลี้ยงปลาที่อ่างอันนั้นน่ะหมู
อ๋อ
เขาเอามาให้
โอ้ ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณสองครั้งแล้ว
โอ้โหสองครั้งแล้วเหรอ
จริงๆส่วนเราก็มีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอแม่
อืม
รถไฟ
อ่ะ
มา
โอ้
ขิงขิงขิง
เลย
มานี่มานี่
ขิงกลับ
นี่ละแม่ขนุติเวนี่ละแม่
ขิงมาก็ขิงกลับครับ ไป
อ้าวผสมจ้าเราแม่ขนุติเช่แม่จ้าเราแม่
อืม
อืมอ้าวผสมเอามาเอามาคือเว้อ่าอ่ะเปิดดู
สอง
สามมาแล้วอีเย่
ผงโกโก้
เราจะทำสามสูตรนะ
สามสูตร
สามส่วนสี่
สามส่วนสี่
โกโก้สามส่วนสี่
อันนี้ผงอะไรพี่เอ๋โกโก้เหรอ
อันนี้ผงโกโก้
ผงโกโก้เจ้
สามส่วนสี่เอาโกโก้ทำสามสูตรเอาใส่สามสามช้อน
สามช้อน
ข้าง
สามส่วนสี่
สองสุดท้าย
บราวนี่เตวิเจได้บราวนี่
อืม
อืมชอบผงโกโก้เจ
สามครั้งใช่ไหม
สามช้อน
อืมสามครั้งสาม
ผงโกโก้
ทำไมหนู อันนี้เดี๋ยวผสมพอไหมเนี่ยพออยู่สอง
ฮาฮิเราแม่ขนุเตวิเจเล่ติขนุเตวิฮิเวเราแม่
ไข่
โกโอเวเตเจขนุบราวนี่ก็เวเตเจบราวนี่
หกฟอง
กาอุขอสลา
อืมว่าเอาขอเสือซื้อเลย
อืม
ต้องต้องต้องใส่ที่หนึ่งนะ
กาอุกากาคือเจขอส
ว่าอุติกากระโดดเกลือสิเลยเหรอ
กาอุติกากาดอกกาเฮเวเจ
ไม่ต้องให้เปลือกไข่เข้าไปเลย
โอเคก็ตาลุยเจ เอ
น้ำตาลเหรอใช้สอง
เลย คือว่ามือนี่
นี่อย่า
นี่นี่ลูกล่ะ โอ้ยกอตัวเวียนี่ลูกล่ะ
คือว่ามือขอ
ขอ
ขอ
เออ
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าต้องใส่น้ำอ้อยด้วย
น้ำอ้อยกะอูขอสเจกะอูขอสไข่ว่าแม่ กะอูเลย กะอูขันนี้สกะแล้วใช้เกลือไปเตะใส่เตะเหรอ งาส
ถ้าเลยไม่นี่เจ็บเ
อะไรแม่นี่เจอกะเกลือเจ น้ำตาอ้อยล่ะน้ำ
เออน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาอ้อย น้ำตาลทรายแดงเจ
สามแล้วเหรอ
ฮันนี่เราแม่เล็กขนุเตฮิเชเวแม่บราวนี่เตเจบราวนี่ เดฮันนี่เราแม่บราวนี่เตเชเว เลฮันนี่เราแม่ เด เด
เหลืออีกกี่ช้อน
ขนุเตเวเจงอยาติโมขนุเตเชเว လေခနုတေချေဝအညီလာမဲတေကတိချေကကချေတော့ပီလာဟူရကမပီတေကြပီလေခနုလေလေအမကကလေးချောနမ်တာဆိုင်လာ
ก็อย่างน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงกะเจเรียกติป้อเว ชามาแล้วยี่เย็นเกี่ยวเว
โซดา
โซดาเจเชโซดาโซดาขันนี้ลูกกู
สาม สามส่วน
สุคาเดกันนี่คือลอเลีย
สุแล้ว
ยอสุจอเวลอเลียสัวภาษา
นะ
อืม
โซดาไป หนึ่งส่วนสองสามครั้ง โกโก้น้ำตาลโซดาอืมเข้ากัน
อืม
อันนี้มันเล็กไป
ขนุเตเวขนุบราวนี่ก็เวเตยาเตเวเลย พิซซ่ากะเตเจ้าอย่าเปิดเตปบราวนี่ก็เตเจ
คน
ตีไข่
ขายไม่ใช่เออมันตีอันนั้นให้มันเข้ากัน ต้องใส่เออให้มันเข้ากัน
เอเล่ คาเดกะวะเวเจคติละ
ขะเดะขะเกะกะโกกัน
คาเกกะวะกะเวเจแม่ก็ติป้า คาเดกะวะเวเจ
เห็นไหม
โอ้
อันนี้กระดูกหมู
วะเที่ยวแม่เลติปอเลย คาเดกะวะเวเจ
น้ำมัน
จ้าเราแม่จ้าเราแม่
ร้อน
ขนุเตเวเจขนุ
น้ำมันน้ำร้อนใส่นี่
Shaˍ chu kaꞈ g'a keu ve ceˇ. Le shaˍ chu.
หนึ่งสองสามเลย
น้ำมันน้ำร้อนฮะ วานิลาโอ้ก่อน ใส่แป้งก่อนแป้ง แป้งเกลือวานิลา
Chaw caˬ hk'a mui le แป้ง
อยู่แป้งแป้งอเนกประสงค์
แป้ง แป้งอเนกประสงค์ yehˇ ve ceˇ.
จับจับ
Hkaˍ nuˉ te ve, hkaˍ nuˉ te ve. Haˉ nyi la mehˍ hkaˍ nuˉ te ve.
หนึ่งกับหนึ่งส่วนสาม
หนึ่งถ้วยกับหนึ่งส่วนสามไง
ไม่ต้องแชร์นะแม่ของหนูอะ
อันเนี้ยหนึ่งถ้วย
หนึ่ง หนึ่งส่วนสามอยู่ไหนอะ
ต้องดูหนึ่งส่วนสาม นี่
Shu luˉ k'o kawꞈ tuˬ cawˬ ve.
นี่อะไร
ไม่รู้อะ
ดูดิ
นี่หนึ่งส่วนสาม
เอาเหยนี่เหรอ นี่เหรอวานิลา
Ca ma le.
แกะนั้นหรือยัง อ่า
Oˇ caˬ hk'a mui แป้ง keu ve ceˇ.
คนอัพแพอัพเฟิร์สคน
เออ คนให้มันเข้ากัน
คน ไอ้ที่เป็นก้อนน่ะ บีบให้มันแตก อืม เยอะเกิน เดี๋ยวไม่ต้องคน
อืม
สามรอบ สอง สาม
G'a pawˇ daꞈ heꞈ ve le teˇ yanˇ le le kaꞈ le.
อืม
Hk'a dehꞈ g'a g'awˇ e leh g'a pawˇ daꞈ heꞈ ve law teˇ yanˇ le le kaꞈ. Teˇ yanˇ le le le. Hk'a dehꞈ g'a pawˇ daꞈ ve.
เกลือ
Aˉ lehꞈ kaꞈ keu ceˇ aˉ lehꞈ. Le aˉ lehꞈ.
กลิ่น กลิ่นอ่ะใส่เยอะหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเอากลิ่น
Awˬ piꞈ kaꞈ g'a keu ve ceˇ awˬ piꞈ.
เอา ปีเอาปีห่อตัวนั้นวานิลา
Awˬ piꞈ hawˉ tuˬ ve. Chaw paˇ ve te teh awˬ ve ขนมปังอบกรอบ Hawˉ jaˇ law neˬ.
อืม แล้วก็หนึ่งส่วนสี่อะไร
Aˉ lehꞈ kaꞈ g'a keu ve ceˇ aˉ lehꞈ kaꞈ.
อืม โอเค ก็ร่อนแป้ง
ร่อนแป้งต่อ
ร่อนแป้งเสร็จให้แป้ง ให้โอเวยอนนุ่มๆเนื้อเนื้อเค้กมันจะได้นุ่มๆ
nyuwe ke to po cha kha mu mu ja ve che chi yu ve che
ต้องไป
Rawˆ gaˬ laˇ teˇ pawˆ leh le.
เออ แล้วก็ร่อนแป้ง
Caˬ hk'a mui hk'e g'a te chi yuˬ ve ceˇ.
ก็จะแบบ
Nyuˉ ehˍ ve heuˆ gaˇ ve naˉ.
นิ่มๆแล้วก็จะนวล
Pawˆ ve caˬ hk'a mui chi chehˇ ve.
เสียไม่ได้เลย
Awˬ diˬ taˇ cawˬ tcuh ceˇ hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ.
มันไม่แตกอ่ะ
ชนชนให้แตก
ใช้มือบีบ นิ้วเลยเหรอ
ใช้มือบีบเลยเออ
ล้างมือหรือยังเธออ่ะ
ล้างแล้วล้างหลายรอบเลย
อืม
มันเป็นน้ำตาลเหรอ
อืม
ใช่มันเป็นน้ำตาลก้อนไง น้ำตาลทรายแดง
แป้งมันใส่เยอะเกิน
มันทำแบบนี้นี่นี่
นี่ก็ไม่ลงเนาะ
อืม
Awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le hk'awꞈ nawˉ te kaꞈ nyi ma gawˬ te leh, nyi ma gawˬ leh te leh awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le hk'aˬ nawˉ te ve,
แล้วก็
hk'aˬ nawˉ te chehˇ ve hk'aˬ nawˉ.
วันนี้จะอีบีบไม่แตกอ่ะ
บีบ
Brownie k'oˆ ve, brownie laˇ.
เดี๋ยวเราจะเอาเอาเครื่องตีมาตีมันจะได้แบบเข้ากัน
G'a caˇ htaˇ gaˬ k'o, haˉ nyi hkui jaˇ lo mehˍ hk'aˬ nuˉ te caˇ ve kaꞈ,
ชูฮอกขาดีฮอกขาไม่
shu hawˉ hk'aˆ diˇ maˇ heˆ. G'a caˇ htaˇ gaˬ k'o, hk'anˇ taw peh jaˇ ve.
都是谢个头了。
Chaw teˇ g'aˇ ve teˇ yaꞈ.